แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคอฟฟี่เค้กสูตรไม่ใส่แป้งกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะ อันดับแรกเราจะมาทำในส่วนของท็อปปิ้งก่อนนะคะ เรานำกระทะไปตั้งไฟกลางๆเนาะ แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ ประมาณสักสิบห้ากรัม เราจะทำการละลายเนยก่อน พอเนยละลายหมดแล้วให้เราใส่แอปเปิลเขียวหั่นเป็นชิ้นเล็กประมาณนี้นะคะ ปริมาณที่ใช้ก็ประมาณสักหนึ่งลูกไม่ได้ใหญ่มากเนาะ หรืออาจจะตวงด้วยถ้วยตวงหั่นแล้วนะคะ ประมาณสักหนึ่งถ้วยตวง น้ำผึ้งหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่อบเชยประมาณสักหนึ่งช้อนชา แล้วก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนอบเชยเนี่ยมันละลายนะคะ ก็ผัดประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ มันก็จะเริ่มเดือดแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราปิดเตาได้เลยค่ะ พอปิดเตาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้เราใส่อัลมอนด์ผงประมาณสักสามส่วนสี่ถ้วยตวงลงไปค่ะ แล้วก็ให้คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันดีแล้วก็ใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็บีให้มันชิ้นเล็กนิดนึงเนาะ ประมาณสักหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงหรือครึ่งถ้วยตวงก็ได้นะคะ ยิ่งใส่เยอะมันก็ยิ่งอร่อยนะคะ ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นอัลมอนด์เป็นถั่วอย่างอื่นก็ได้เนาะ แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวแล้วถ้าเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมันจะเข้ากันมากนะคะ อันนี้เราอ่ะคนในขณะที่ปิดไฟแล้วนะคะ ไม่ได้ติดแก๊สเนาะ จากนั้นก็พักในส่วนของท็อปปิ้งไว้ก่อน ต่อไปเราก็ไปทำในส่วนของตัวเค้กนะคะ ใส่อัลมอนด์ผงหนึ่งถ้วยตวงลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นก็จะเป็นเกล็ดมะพร้าวอบแห้งก็ประมาณสักครึ่งถ้วยตวง อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้ด้วยเนาะ ใช้ไฟที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาค่ะ ใส่ผงฟูลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ช้อนชา เกลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณสักหนึ่งหยิบมือ ตามด้วยอบเชยหนึ่งช้อนชาค่ะ ตัวนี้เป็นแฟลกซีดบดละเอียดนะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ แต่พอดีบดไว้นานแล้วไม่ได้ใช้สักทีก็เลยเอามาใส่นะคะ จากนั้นก็ให้เราคนในส่วนของแห้งเนี้ยนะคะ ให้เข้ากันก่อน พอคนเข้ากันดีแล้วก็พักในส่วนของของแห้งเนี่ยไว้ก่อน ต่อไปเราไปเตรียมในส่วนของเหลวนะคะ ไข่ไก่ประมาณสักเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ สองฟอง อันนี้เป็นนมอัลมอนด์รสจืดครึ่งถ้วยตวงค่ะ กลิ่นวานิลา ตัวนี้มันเป็นสูตรเข้มข้นเราก็ใส่ไปสักนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าใครใช้สูตรปกติธรรมดาก็ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำเชื่อมหญ้าหวานหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เป็นเนยละลายประมาณสักห้าสิบกรัม วันนี้เราใช้เป็นเนยจืดนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มในส่วนที่เป็นของแห้งไม่ต้องเติมเกลือก็ได้เนาะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็จะนำไปผสมกับของแห้งนะคะ เทของเหลวลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนแล้วนะคะ รู้สึกว่าเหลวไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราแก้ด้วยการใส่อัลมอนด์ผงลงไปประมาณสักครึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ก็จะได้เนื้อที่แบบข้นขึ้นนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปเทใส่พิมพ์เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้กหนึ่งปอนด์นะคะ ก็รองด้วยกระดาษไข จริงๆแล้วสูตรนี้แนะนำว่าให้ใช้พิมพ์ประมาณสักแปดนิ้วนะคะ แต่อันนี้มันเล็กไปเนาะ มันก็จะทำให้เค้กมีความหนา แล้วก็ตัวท็อปปิ้งก็จะหนาไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครมีพิมพ์ขนาดประมาณสักแปดนิ้วแนะนำนะคะ วันนี้เราเลือกพิมพ์มาผิดเนาะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เคาะถาดนิดนึง จากนั้นก็ให้เรานำท็อปปิ้งนะคะ ที่เราทำไว้ มาโรยข้างหน้าค่ะ ตอนแรกก็ใช้ไม้พายนะคะ ตักแล้วก็เขี่ยใส่แต่ว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะมีความเหนียวแล้วก็เกาะกันเป็นก้อน แนะนำให้เพื่อนๆหยิบนะคะ แล้วก็ค่อยๆโรยลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะเห็นว่าท็อปปิ้งแบบค่อนข้างที่จะหนาเลยนะคะ เพราะว่าพิมพ์เล็กนั่นเอง เสร็จแล้วก็ให้เรานำเข้าเตาอบค่ะ เราใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เปิดไฟบนล่างด้วยนะคะ อบไปประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ นาที อันนี้ก็ต้องคอยเช็คด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านด้วยเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะแบบมีความไหม้นิดๆนะคะ แต่ไม่ได้ขมเนาะ จากนั้นนะคะเราก็เอาออกจากพิมพ์โดยการคว่ำใส่ถาดแบบนี้นะคะ เรามาเช็คเนื้อขนมด้านในดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ท็อปปิ้งนะคะ หน้าหนามากก็จะตัดยากนิดนึงนะคะ มันก็จะแตกแบบนี้นะคะ กลิ่นนี้แบบหอมมากเลยนะคะ คือส่วนตัวชอบกลิ่นอบเชยเนาะ เวลาเอามาทำขนมเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเขามีประโยชน์มากมายด้วยเนาะ นี่เลยนะคะ เนื้อก็จะแบบฉ่ำนิดนึงนะคะ สำหรับตัวเนื้อเค้กเนาะ ท็อปปิ้งก็จะแบบ อ่า แห้งโอเคใช้ได้เลยนะคะ ทานแล้วรู้สึกแบบเอ่ออร่อยอ่ะ คือมันจะมีความกลมกล่อม แล้วก็มีความมันจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ คือมันเข้ากันมากนะคะ แอปเปิลที่ใช้วันนี้ก็ไม่ได้เปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีความหวานระดับกลางๆเนาะ ไม่ได้หวานมากหรือน้อยจนเกินไป ถ้าใครอยากจะลดความหวานนะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งสามารถลดน้ำผึ้งลงได้ ในส่วนของเนื้อเค้กเนี่ย ก็ลดน้ำเชื่อมหญ้าหวานลงได้อีกเหมือนกัน แต่ว่าน้ำเชื่อมหญ้าหวานแต่ละยี่ห้อมันจะหวานไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เราก็ต้องรู้นะว่ายี่ห้อที่เราใช้หวานระดับไหนเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ